โอ้โห สีกระสุนนะครับ โอ้ นัดแรกด้านครับ เห็นกระสุนแล้วรู้สึกเริ่มหวั่นใจ
การใช้อาวุธปืนต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญ ปืนที่นำมารีวิวมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีข้อแนะนำหรืออยากนำเสนอให้ทำเรื่องใด เรียนแจ้งเข้ามาได้ครับ หากกับผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ
ครับ วันนี้ผมก็นำกระสุนปืนราคาถูกที่คนนิยมใช้นะครับ ประมาณ สามสี่ ยี่ห้อนำมาแช่น้ำนะครับ แช่ไว้ สิบ นัดนะครับ ก็จะมีหัวตะกั่วและหัวทองแดงแบบหัวรูนะครับ วันนี้ก็ ยี่สิบ พฤษภาคม แปดโมงนะครับ ผมจะไปเปิดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม แปดโมงนะครับ ก็เป็นระยะเวลาทั้งหมด สี่ วันเต็มนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทดสอบกระสุนปืนลูกกรดจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ ว่าแช่น้ำไว้ หกวันนะครับ กระสุนมันจะทำงานได้กี่นัดนะครับ ผมแช่ไว้ก็สิบนัดนะครับ ประมาณสี่ยี่ห้อ พื้นๆที่เราใช้นะครับ ราคาถูกนะครับ ผมผมแช่ไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะครับ ตอนแปดโมง ผมกะว่าจะเอาสักสี่วันก็คือวันที่ยี่สิบสี่ตอนแปดโมงผมจะมายิงนะครับ ก็คือสี่วัน แต่ทีนี้ผมไม่ว่าง วันนี้ก็วันที่ยี่สิบหกแล้วนะครับ ก็เลยกลายเป็นหกวันนะครับ โอ้ สภาพหัวกระสุนแบบนี้ เหมือนจะด้านหมดเลยครับ เหมือนไขที่เกาะอยู่หัวกระสุนมันร่วงออกมาเต็มภาชนะเลยนะครับ กระสุนมันอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนเราแช่ไว้หกวัน หัวรูโอ้ นัดแรกด้านครับ นัดสองด้าน
ผมว่าแล้วดูจากสภาพ
ไม่น่าใช้งานได้สักนัด ใช้งานได้หนึ่ง
สอง
สาม โอ้ สามแล้ว นัดที่สี่ ไม่ได้ ควันออกผิดปกติ หมดครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้โห
โอ้ทำงานห้านัดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อืม มี มีคราบปลอกนะครับ หนึ่งนัดที่ไม่ได้ยิงนะครับ เข็มแทงชนวนไม่ได้พุ่งใส่นะครับ เพราะว่า รังเพลิงติดไม่สนิทนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ อีกนัดหนึ่ง หัวรูนะครับ หัวทองแดง ยิงลงพื้นครับ โอ้โห ทำงานครับ สรุปคือ ตัวหัวรู นะครับ หัวทองแดง หนึ่งนัดไม่ทำงาน แต่อีกหนึ่งนัดทำงานนะครับ สรุปคือหกนัดนะครับ ทั้งหมดไม่ใช่ห้านะครับ รวมอีกนัดหนึ่งเป็นหก
แช่น้ำหกวันทั้งหมดสิบนัดนะครับ ยิงออกไปหกนัดนะครับ สับไม่แตกสี่นัดนะครับ ก็ถือว่า เยอะกว่าที่ผมคิดอยู่นะครับ
ฝากติดตามรับชมวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ ถ้ามี คอนเทนต์ที่จะแนะนำให้ผมทดสอบ นะครับ ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ ถ้าผมทำได้หรือมีเวลานะครับ ก็จะลองทดสอบให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ